สวัสดีครับ ปาล์มมีโกสนใบยาวสวยๆมาฝากครับผม คลิปนี้จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จนถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ละต้นเป็นโกสนใบยาวที่สวยมาก น่าสะสมนะครับ ต้นแรกครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าอินเดียแดงนะครับ สวยมากสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม อินเดียแดงนะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม ลายสวยมากนะครับ มีความพิเศษคือสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ต้นนี้อินเดียแดงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าณทีสีทันดรนะครับ ณทีสีทันดรนะครับผม เป็นโกศลที่หายากมากนะครับ ไม่มีขายทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผม สวยมากน่าสะสมนะครับ ณทีสีทันดรนะครับ ต้นนี้ปาล์มให้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม ขอบอกเลยนะครับว่าหายากมากนะครับ ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับ ต้นนี้ณทีสีทันดรนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าราศีธนูนะครับ เป็นโกสนใบยาวที่สวยมากนะครับผม ความยาวของใบนะครับผม ต้นนี้ยาวประมาณ สี่สิบ เซนนะครับผม สวยมากใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับ ราศีธนูต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม ราศีธนูต้นที่หนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ สวยมากนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับ ราศีธนูต้นที่สองนะครับ ต้นจะเล็กกว่ากระถางที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้ปาล์มให้ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม ราศีธนูกระถางที่สองนะครับ สวยมากนะครับ ใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับ ราศีธนูต้นที่สองนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับผม สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าสะพานพระรามเก้านะครับ เป็นโกสนเก่าแก่นะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับ สะพานพระรามเก้านะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม ใบใหญ่ใบยาวสวยมากนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม สะพานพระรามเก้านะครับ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าสุทัศนะนะครับผมเป็นโกสนใบยาวที่สวยมากใบยาวมากนะครับ ต้นนี้ใบยาวปกคลุมกระถางเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าสวยแบบไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สุทัศนะนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับผม สุทัศนะนะครับ มีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผม สองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้คือลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้ของอาจารย์ปูนะครับผมสวยมากนะครับ ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมลูกไม้ของอาจารย์ปูนะครับผม ต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะผมมีเพียงหนึ่งต้นนะครับ สวยมากหายากมากนะครับ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีครับผมลูกไม้อาจารย์ปูนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า ครับ สวัสดีครับ